ป้าออนซ้อมรำนะคะ FC นะคะ ป้าออนพี่สาวลุงพลนะคะ ซ้อมรำอยู่เบื้องหลัง ดูวันใหม่ก็รำดูนางรำใหญ่เลยนะคะ นี่ป้าออนก็ซ้อมรำอยู่เบื้องหลังนะคะ
เจ้าเอ๋ยรัตนานอผู้ลำหลอแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอย
วันใหม่ก็ดูชอบดูคนรำนะคะ
สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง
น้องเขาจะชอบฟังเพลงนะคะ
หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋
ใส่เสื้อพี่สมรให้มานะคะ
ย
รำต่อเลย สวัสดีค่ะ
ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน
เอ๊ะ
ยังรำไม่เป็น
มีความสุขละแม่นทุกทาน
แล้วก็รอบต่อไปใช่ไหมป้าออน
ค่ะ
เงินล้านละแม่น
โอเค
จะรำผิดๆถูกๆหน่อยเนาะ
ล้นเต็ง ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้
ใช่ครั้งแรกไม่เป็นไรหรอกป้าออน
อด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อ
รำกี่คน
ค่ะ
นำเด้อละนำเด้
รำกี่คน
รำสามคน
อนำ
ใคร
ค่ะ
เด้
บ้างคะ
อ
มีภาษาแล้วก็ป้าท้ายบ้านค่ะ
อ๋อ
จำท่าได้ไหมเนี่ย
เด็กก็ชอบใจนะคะ โนนไหว้ปู่แล้วพนมมือใหญ่เลย ป้าออนซ้อมรำอยู่เบื้องหลังนะคะ เพลงจบก็เตรียมจะลุกแล้วเจ้าตัวเล็ก อย่าเพิ่งลุกเดี๋ยวเพลงก็มาอีก เดี๋ยวเพลงก็มีอีกนะคะ เชิญป้าออนค่ะ
สองเพลงเองเหรอลูก สองเพลงเองเหรอคะ
ครับ
ร้อนไหวบ่
10 นิ้ววันทาลูกขอขมา
จะคนละคน
ต่อหน้า
รับจะคน เออไปอยู่ตรงกลาง
นั่น เดี๋ยวรอดูป้าออนนะคะป้าสา ป้าไทยบ้านนะคะก็จะรำให้กับ FC นะคะก็ครั้งแรกนะคะของป้าออนนะคะที่ได้มาลำเนาะ ค่ำคืนนี้นะคะแกป้าออนก็เคยรำหลายครั้งแล้วนะคะ ค่ะเคยมาลำแล้วนะคะ ค่ะนะคะป้าออนก็มาลำให้กับคุณต้นข้าวนะคะ เสียงเพลงมอดไม่ได้นะนี่ ถ้าเสียงเพลงมอดจะไปอย่างเดียว ก็เลยอยู่ได้ นั่น
ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี่ ประทับดง จำปา นี่ โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยลูสู้ให้ดังหวัง
เหมือน วังบาดาลเลยนะคะฉากหลัง
มาอยู่ยังหวังไว้จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย23เวลาบอกถึง6
สวยมากเลย
ทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่18มิย่อนี่6 5นั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ่อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย
อ่ะตบมือลูกตบมือ ตบมือ ตบมือ ไม่ตบเลยนะคะก็ตบมืออย่างนั้นแหละ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะคะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
หยอดตู้ให้หนูยัง
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละเม ม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย
พอเท่าไหร่
ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาโนละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดานโนละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนา นอผู้ลำลอง แต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้คุณนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย
โอเคนะคะ ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ